กฎแห่งกรรม เรื่อง วิสัยคนดีแท้จริง ทำดีด้วยใจปล่อยวาง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ใบไม้ในป่ามีมากมาย ขณะที่ใบไม้ในกำมือของพระพุทธองค์มีไม่เท่าไหร่ ถ้าเทียบระหว่างใบไม้ในกำมือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับใบไม้ในป่ามีความมากน้อยแตกต่างกัน ฉันใด ก็ฉันนั้น ความจริงที่พระพุทธองค์นำมาแสดงมีน้อยมาก เมื่อเทียบกับความจริงของธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงนั้น แต่ว่าความจริงที่พระพุทธองค์เลือกสรรหามา เป็นความจริงที่จำเป็น หรือเกื้อกูลต่อการพ้นทุกข์ ความจริงนอกนั้นไม่ได้ช่วยให้พ้นความทุกข์ได้เลยความจริงหรือวิชาความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิชาภูมิศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เหล่านี้ แม้จะเป็นความรู้ที่เป็นจริง แต่ไม่ได้ช่วยให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง แม้จะช่วยในการประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีวิต แต่ก็ช่วยให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง มีไม่มากนัก สัจธรรมหรือความจริงที่ช่วยให้พ้นทุกข์ได้ถ้าสรุปแล้วให้เหลือใจความสำคัญก็มีแค่สามอย่าง นั่นก็คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เรียกว่าไตรลักษณ์ อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความไม่คงทน ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไม่คงที่คงทน เพราะว่ามีความบีบคั้นขัดแย้งอยู่ภายใน เรียกว่ามีความพร่องนั่นเอง และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่สามารถจะยึดเป็นตัวเป็นตน หรือยึดเป็นเราเป็นของเราได้ นี่เรียกว่าสัจธรรม ความจริงที่จำเป็นต้องรู้เพื่อการพ้นทุกข์ที่เป็นหัวใจของสัจธรรมในพุทธศาสนา ส่วนจริยธรรมหรือข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์นั้น หรือเพื่อความสุขนั้น เพื่อชีวิตที่ดีงาม สรุปย่อๆก็เหลือแค่สามเหมือนกันซึ่งเราจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คือ เว้นชั่ว ทำดี และทำจิต หลักนี้พระพุทธองค์ตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ได้แก่ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม และการชำระจิตของตนให้ขาวรอบหรือการชำระจิตของตนให้ผ่องใส สงบสว่าง ส่วนการเว้นความชั่วทำดี คือทำให้กายวาจานี้สะอาด บางทีก็ใช้คำว่า ละชั่ว แต่ก็ยังไม่ถูกทีเดียวนัก คำว่าละนี้หมายความว่าเคยทำมาแล้วก็ละเสีย ถ้าจะให้ดีคือใช้คำว่าเว้น คือไม่ข้องแวะกับมันตั้งแต่แรก เว้นชั่วทำดี คือมีพฤติกรรมที่ไม่เบียดเบียนใคร และเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น เรียกว่าการกระทำและคำพูด นอกจากไม่ทำร้ายใครแล้ว ยังเกื้อกูลผู้อื่นอีกด้วย สองข้อนี้สำคัญและต้องคู่กัน เพราะแม้จะเว้นชั่ว แต่ไม่ทำความดีก็ไม่พอ เว้นชั่วเช่นรักษาศีลห้าครบ การรักษาศีลห้าครบถือว่าเป็นการละเว้นความชั่ว ไม่เบียดเบียน คนที่ไม่เบียดเบียนใคร แต่ความดีไม่ทำอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติไม่ครบถ้วน การรักษาศีลห้าให้ครบนี้ ก็ดีอยู่ แต่ยังไม่พอ ต้องทำความดีช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เช่นการให้ทาน การเสียสละแบ่งปัน ช่วยเหลือส่วนรวม คนที่รักษาศีลห้าอย่างเดียว เรายังไม่เรียกว่าเป็นคนดีได้เต็มปาก เพราะว่าไม่เบียดเบียนใครก็จริง แต่ว่าไม่ได้ช่วยเหลือใครเลย ไม่เอื้อเฟื้อ เสียสละ อันนี้ไม่ใช่วิสัยของคนดีที่แท้จริง ฉะนั้น เว้นชั่วต้องทำดีด้วยคู่กัน ขณะเดียวกัน ทำดีแต่ไม่เว้นชั่วก็ไม่ได้เหมือนกัน เช่น ทำบุญแต่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่ด้วย เดี๋ยวนี้มีงานบุญหลายๆงานต้องอาศัยในเรื่องของการล้มวัวล้มควาย อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนัก หรือว่าไปทุจริตคอร์รัปชันมา โกงเงินเขามา เอาเปรียบคนอื่น แต่ว่าขยันทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลา อันนี้ก็ไม่ถูกต้องในการที่จะกระทำความดี แต่ว่ายังไม่ละทิ้งความชั่ว แบบนี้ไม่ถูก ในทำนองเดียวกัน แม้ไม่ทำชั่ว แต่ว่าความดีไม่ทำ อย่างนี้ก็ไม่ถูก เว้นชั่วกับทำดี ต้องทำคู่กัน ถึงจะถูกต้อง ในทำนองเดียวกัน การทำดีต้องคู่กับการทำจิตอีกด้วย ทำดีนั้นดีแน่ แต่ต้องทำจิตด้วย อันที่จริงถ้าไม่ทำจิต ไม่ฝึกจิต ก็ทำดีได้ยาก เพราะถ้าไม่ได้ฝึกจิตให้มีเมตตา ให้ความโลภความโกรธความหลงเบาบางลงแล้ว หรือมีการขัดเกลากิเลสก็ทำดีได้ยาก หรือถึงจะทำก็เป็นการทำดี เพื่อสนองกิเลสเท่านั้น เพื่อปรนเปรอกิเลสหรือเพื่อสนับสนุนความเห็นแก่ตัว อย่างเช่น บริจาคเงินเพื่อสร้างภาพ เพื่อให้ใครๆยกย่องว่าฉันเป็นคนดีนะ ฉันเป็นคนใจบุญสุนทานนะ อันนี้เรียกว่าเป็นการทำความดีที่ไม่บริสุทธิ์ ที่ไม่บริสุทธิ์ก็เพราะว่ามีเจตนาที่เจือไปด้วยกิเลสหรือเต็มไปด้วยกิเลสนั่นเอง เนื่องจากขาดการฝึกจิตหรือขัดเกลาจิตให้กิเลสเบาบางลง มนุษย์เราจะทำดีได้อย่างแท้จริงต้องทำจิตด้วย การทำจิตมีความหมายมากไปกว่าการลดละกิเลส หรือทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ยังรวมถึงการลดความคาดหวังหรือหวังผลในความดีด้วย คนบางคนเจตนาดีไม่ได้ทำดีเพราะต้องการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว แต่ทำไปแล้วจิตใจมีความคาดหวังผล คือผลแห่งความดีนั้น พอคาดหวังผลแห่งความดีก็มีทุกข์ได้ง่าย เช่นว่าทำดีแล้วไม่มีคนเห็นก็เสียใจ อันที่จริงทำดีแล้วไม่มีคนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่หลายๆคนเมื่อทำความดีแล้วพอไม่มีคนเห็นไม่มีคนชื่นชมก็มีทุกข์ ก็รู้สึกจะท้อถอย มีหลายคนตัดพ้อว่าฉันอุตส่าห์ทำดีแต่ไม่มีคนเห็น อย่างนี้ไม่ทำจะดีกว่าไหม อันนี้เป็นการทำความดีที่ไม่ยั่งยืน เพราะว่าไม่ได้ทำจิตใจ เจตนาบริสุทธิ์ก็จริงแต่ทำไปแล้วมีความคาดหวังคาดหวังว่าจะมีคนเห็น อยากให้มีคนชื่นชมตน คำชื่นชมนี้มันไปสนองอะไรล่ะ มันจะสนองตัวกิเลสสนองตัวกู ตอนทำก็ทำด้วยเจตนาดีแต่ทำไปแล้ว ไอ้คำว่าตัวกูหรือกิเลสมันก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วก็เรียกร้องคาดหวังอยากให้คนชื่นชมสรรเสริญ พอไม่มีคนเห็นไม่มีคนชื่นชมสรรเสริญก็มีความทุกข์เสียใจ ไปไปมามาก็เลยท้อแล้วเลิกการทำบุญหรือทำความดีเสีย ก็เลยไม่ยั่งยืน ไม่ยั่งยืนยังไม่เท่าไหร่แต่จิตใจเป็นทุกข์ด้วย บางครั้งนอกจากไม่มีคนเห็นความดีของตนแล้ว ยังมีคนเข้าใจผิดอีกด้วย นอกจากเขาไม่ชื่นชม ยังนินทาว่าร้ายเสียอีก หลายคนทำดีแล้วเป็นทุกข์ เพราะคนอื่นไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดเลยเป็นทุกข์ เพราะทำดีแล้วก็ยังถูกนินทาว่าร้าย ถ้าเป็นทุกข์ก็แสดงว่ายังมีความคาดหวังอยู่ ยังหวังผลในความดีนั้น ยังวางใจไม่ถูกต้องนัก หากวางใจไม่ถูกต้องหรือถ้าฝึกจิตให้ดี แม้จะมีคนนินทาว่าร้ายก็ไม่สนใจไม่รู้สึกสะเทือน หรือถึงจะสะเทือนแต่ก็ยังมั่นคงในการทำความดีต่อไป เพราะอะไร เพราะว่ามีศรัทธามีความเชื่อมั่นในความดี รวมทั้งไม่ได้คาดหวังคำชื่นชมจากใครๆ เขาไม่เห็นความดีของตนใครเขานินทาว่าร้ายก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเขาเข้าใจผิดเขาก็มีความทุกข์เอง หรือว่าถ้าเขาเจตนาร้ายมีความโกรธมีความเกลียดหรือมีความอิจฉาริษยาก็เป็นเรื่องของเขา เขาคิดแบบนั้นเขาทำแบบนั้นเขาก็มีทุกข์เอง หรือว่าต้องรับวิบากไป ดังนั้น คนเรานอกจากจะหมั่นขยันทำความดีแล้วควรที่จะฝึกจิตใจด้วยจนกระทั่งจิตใจนั้นพร้อมที่จะทำความดีโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเงื่อนไขที่ว่าก็คือ จะมีคนอื่นเห็นหรือไม่เห็นฉันก็ไม่สนใจแม้จะมีคนมาว่าร้ายฉันก็ไม่มีทุกข์ ส่วนหนึ่งก็เพราะเห็นว่ามันเป็นปกติธรรมดาของโลกใบนี้ เข้าใจความจริงของโลกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง คนที่ทำอะไรแล้วไม่ถูกนินทาย่อมไม่มี จะว่าไปแล้วถูกนินทายังถือว่าเบานะเพราะบางคนถึงกับโดนใส่ร้ายโดนปรักปรำหรือ ถึงขั้นหมายปองเอาชีวิตเลยก็มี ตัวอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์หลายองค์ท่านได้สร้างความดีของท่านจนบริสุทธิ์แล้ว และไม่เคยมีแม้แต่กระทั่งความดีที่จะมุ่งร้ายใคร แต่ก็ยังมีคนเข้าใจผิดหรือเกลียดชังถึงขั้นปองร้ายหมายเอาชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประสบด้วยพระองค์เองหลายครั้ง และพระอรหันตสาวกอีกหลายองค์รวมถึงพระมหาโมคคัลลานะด้วย ฉะนั้น ถ้าเข้าใจความจริงของโลกใบนี้ว่ามันเป็นปกติเช่นนี้เอง เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าก็ไม่ท้อถอยยังทำความดี ส่วนหนึ่งที่ไม่ท้อถอยเพราะไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเห็นความดีของตัวเรา และขณะเดียวกันก็ไม่ได้เอาการกระทำหรือปฏิกิริยาของเขามาเป็นเงื่อนไข ในการทำความดีของตน ถึงเขาจะว่าร้ายหรือเข้าใจผิดก็เป็นเรื่องของเขา ไม่เอามารบกวนจิตใจไม่เอามาเป็นอุปสรรคหรือมาบั่นทอนกำลังใจ การทำความดีควรทำให้ได้ขนาดนี้ถึงจะเป็นการทำความดีที่ยั่งยืนและบริสุทธิ์ จึงกล่าวได้ว่าการทำดีนั้นต้องอาศัยการฝึกจิตใจหรือ ต้องทำควบคู่กับการทำใจด้วย ไม่เอาการกระทำของคนอื่นมาเป็นเครื่องรบกวนจิตใจ หรือเป็นอุปสรรคในการทำความดี นี่รวมถึงเวลาที่เราช่วยเหลือคนอื่นแล้วคนนั้นไม่เห็นความดีของตัวเรา ทำความดีแล้วคนอื่นที่เป็นบุคคลที่สามไม่เห็นความดีของเรา ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งคนที่เราช่วยช่วยด้วยกำลังกายช่วยด้วยกำลังเงิน ทำด้วยความปรารถนาดี แต่เขากลับไม่เห็นความดีของตัวเรา ไม่สำนึกในบุญคุณของเราแม้กระนั้นเราก็ไม่เสียใจไม่โกรธเขา เวลาช่วยเหลือใครแล้วคนนั้นนอกจากไม่เห็นความดีของเรา ยังเนรคุณด้วยถ้าเราโกรธแค้นนั่นก็แสดงว่า เราวางใจไม่ถูกวางใจไม่เป็นการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีน่าอนุโมทนา แต่ถ้าวางใจไม่ถูกก็จะเป็นทุกข์ ที่จริงควรจะมองว่าการที่เขาไม่เห็นความดีของเรานั้นหรือไม่สำนึกในบุญคุณของเรา เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของตัวเรา คนเราเมื่อได้รับการช่วยเหลือจากใคร ควรมีความสำนึกรู้คุณหรือขอบคุณอันนี้เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่ากตัญญู คือรู้คุณของผู้ทำความดีให้ เมื่อรู้คุณแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของเขาเรียกว่ากตเวที อันนี้เป็นคุณธรรมที่พึงมีพึงทำ แต่ถ้าใครเขาไม่ทำมันก็เป็นความผิดของเขาเป็นเรื่องของเขา พูดง่ายๆเราไม่ควรเอาเรื่องของเขามาเป็นปัญหาของตัวเรา ต้องรู้จักแยกแยะถ้าไม่แยกแยะ ก็มีทุกข์มาก หลายๆคนทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นไปแล้ว พอเขาไม่เห็นความดีของตนหรือไม่ตอบแทนบุญคุณของตนก็เกิดความโกรธโมโห เก็บเอามาทิ่มแทงในจิตใจตน บางทีสิบปียี่สิบปีผ่านไปก็ยังไม่หายโกรธ มองในอีกแง่หนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่า เขาสำนึกในบุญคุณของเราแล้วและเขาก็ตอบแทนความดีของเราไปแล้ว แต่เป็นเพราะเราเองไปคาดหวังจากเขามากจนเกินไป เราช่วยเขาสิบ แต่เราหวังให้เขาตอบแทนด้วยร้อย พอเขาตอบแทนสิบตอบแทนยี่สิบเราก็ไม่พึงพอใจ หาว่าเขาไม่สำนึกในบุญคุณ ที่จริงเขาสำนึกแล้วช่วยแล้วเขาตอบแทนแล้ว แต่เป็นเพราะเราหวังผลมากจนเกินไปจากเขา ช่วยสิบแต่หวังร้อยจากเขา พอเขาให้มาหรือตอบแทนมาสิบยี่สิบจึงไม่พอใจ อย่างไรก็ตามเป็นไปได้ที่เขาไม่เห็นความดีของเรา หรืออาจจะเป็นเพราะเขาไม่มีคุณธรรมคิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่น ขาดความกตัญญูกตเวที กรณีแบบนี้เราก็ควรถือว่าเป็นเรื่องของเขาเป็นปัญหาของเขา ถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาก็ต้องรับวิบากกรรมไปเองเราไม่ควรเอาปัญหาของเขามาเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ของเรา นั่นคือ รู้จักปล่อยรู้จักวางแล้วก็ทำความดีต่อไปนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ